ตอนนี้ก็นั่งอยู่หน้าปั๊มเซล
คือเดี๋ยวว่านั่งอยู่นี่
เจ้าขายของบ่
รถ รถตาย
เจ้าบ่ทันรถแน่เลยเจ้าซ่า
อยู่ซื่อๆกะมอดลงพี่น้องเอ้ยจักสิว่าจังไดวาสนา ทีมงานโตเกียวมิวสิคไทเฮาเพราะว่าแบ่งข่อยอยู่นำไผเหรอ
อยู่น้ำบ่ได้ท่านอาจารย์
พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาซอยกันเด้อพี่น้อง เบิ่งแน่นั่น เปิดไฟแมบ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 อยู่นั่น
มันเกิดอุบิเหตุ
เกิดอุบิเหตุซันเด้อเดี๋ยวนี้
<coughs> พี่น้อง
กระตุกกะแล้วสุกกะแล้วอันนั้นอันนี้กะแล้ว แล้วบ่คืนมาเลย เบิ่งแน่นี่
นั่ง
นั่งสะเหมาะแสะแมะอยู่นี่พี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ
เพิ่นมาเฮ็ดงานนี่เดี๋ยวบอกแม่บ่แม่นไฟนี่นั่น
เอ้า
เพิ่น
ว่าแต่สร้างรถซั่นเด้อเดี๋ยวนี้ เรามาเฮ็ดงานจนว่าเขามาเฮ็ดงานเราตี 4:50 ยู่ทอนแล้วพี่เอ้ย อ้าวแม่ไทเฮา รถเสียซะวะ ข่อยบ่คันได้ล้างฮอดหน้า จนว่าปั๊มเขาเปิดไฟแล้ว เอาแม่เฮาซอยกันแม่ ปั๊มเพิ่นสิเปิดแล้วใส่เกียร์ว่างเด้อพี่
ไป
ไป ยู่ซอยกันบัดนี้โอ้ย
มาไม่ใช่แท้นั่น
ไลฟ์สดไปนำอยู่ไปนำพี่น้องเอ้ย เอื้อบ ไปลาไป เอาอีกไอ้ใส่เกียร์ว่างก่อน ใส่เกียร์ว่างก่อน 3 2 1 เออไปซอยกันสู เด็กน้อยซอยพี่นี่ล่ะ โอเค จอดนี่ละ น้ำมันบ่ได้เบิดครับ เครื่องมีปัญหา อยู่แถวใดล่ะอยู่ปั๊มเซลนี่พี่น้องปั๊มเซลจักว่าทางใดบุนี่ หูจักแต่ปั๊มเซล
ปั๊มซิว
สวัสดีครับพี่น้อง
พอ
รถดับบ่
ท่านผอเป็นจังได
กำลังมาสินอนกันน่ะแล้วมาจังไหนมาดับใส่ไฟแดงมา กันใส่นะ แต่ละคน
นี่ละศิลปินไทเฮาพี่น้องเอ้ย
สิสมบูรณ์แบบแน่มันก็ยาก มันก็ต้องมีหยังแน่น่ะเนาะ เบิ่งบ่าวกล้อง
เว้าเพื่อนเฮาสิฮอดขอนแก่นยามใดล่ะฮะเนี่ย
ประมาณ3 ทุ่มครับ
ระวังล่อสั่ง
ระวังรอสร้างกันคุยน้ำพี่น้องไปน้ำพ่อน้ำพี่น้องไปแน่แง่พี่น้องไปน้ำ
เออ
นี่คน
เดาเมื่อยแล้วยังมาเข็นรถอีกแม่นความเจ้าว่านั่นละ ที่แรกข่อยเมาอยู่ข่อยก็เลยสวางซ้ำ ย้อนได้ยู่รถนี่
ตอนแรกก็ว่ารถมันคือหนักแท้บาดแต่มีแต่ไทยเฮามาอยู่มันหนักรถ
อีก7 นาทีก็ตี 5แล้ว พี่น้อง
ว่าแม่นหยังนะคุณครูคือไปนอน นิ่ง
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยจักสิว่าจังได รถเสียสันเดเดี๋ยวนี้มันเป็นน้ำมัน จากว่าเป็นน้ำหยังน้ำมันมันบ่สูบหรือไรบุนี่ เปิดเครื่องเบิ่งแล้วก็แล้วลองสตาร์ทเบิ่งแล้วก็แล้ว นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยทีมงานมิวสิกโตเกียวมิวสิคไทยเฮา จนว่าเพิ่นมาเปิดปั๊มที่แรกไฟดับอยู่ ไปจังไดคุณครู
สวัสดีครับคุณพ่อมาหา
อย่าเอามานำ
ตอนนี้เป็นน้ำข่อยเสียแล้วตอนบรรยากาศเนี่ย
ของแท้
นั่งอยู่ข้างถนนไหม เห็นไหม
ผู้ใดตัดให้นั่น
อยู่ร้านไม่ยังสีเลย
ทุกอย่างคือประสบการณ์น้องชอปเปอร์
ไล่เพจโตเกียวเตะ
เว้านำแฟนคลับเบิ่งก่อนนะเพิ่นมาให้กำลังใจนี่
สุดๆครับผมวันนี้เขา เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะครับผม
<laughs> รับน้องแดนเซอร์เลย
ช่อง Papatt ฝากกดไลค์ Subscribe และติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ